สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาวกุ้งก้ามแดงทุกท่านนะครับ มีคำถามเข้ามาว่าเลี้ยงกุ้งก้ามแดงใช้เงินเท่าไหร่นะครับ ถ้าเลี้ยงเล่นเนี่ย ไม่กี่บาทก็เลี้ยงได้ เพราะว่าตอนนี้กุ้งก้ามแดงราคาถูกนะครับสักถ้าพ่อแม่พันธุ์เลี้ยงเล่นก่อนนะเลี้ยงเล่นตัว2ตัวพวกเนี้ยพ่อแม่พันธุ์สัก100-200 บาทก็เลี้ยงได้นะครับถ้าลูกกุ้งก็อาจจะสัก เช่นกันนะตอนนี้ลูกกุ้งตัวไม่แพงเลย2บาท3บาท5บาทมีขายนะครับแตกต่างจากเมื่อสัก7ปีก่อนมากนะฮะคือตอนนี้ก็ ประมาณนี้ลูกกุ้งประมาณตัวละ2ถึง5บาทนะครับพ่อแม่พันธุ์ตัวละ30ถึง100 บาทประมาณนี้นะครับถ้าเกินนี้ผมว่าแพงนะถ้ามีใครขายเกินนี้ผมว่าแพงแต่ถ้าอยู่เลทเนี้ยพ่อแม่พันธุ์นะครับ30ถึง100 บาทต่อตัวนะฮะถ้าเลี้ยงเล่นก็นั่นแหละครับ อยู่ที่ว่าคุณจะเอากี่ตัวนะถ้าลูกตัวละ5บาท100ตัวก็500ก็เลี้ยงเล่นได้ พ่อแม่พันธุ์ตัวละ100นะครับคุณจะเลี้ยงเล่นสัก 4-5 ตัวก็500ก็เลี้ยงเล่นได้แต่ทีนี้เราข้ามไปถึงว่าถ้าเราจะเลี้ยงจริงล่ะถ้าเราจะเลี้ยงจริงสัก1บ่อที่เอาไว้กินเอาไว้ขายได้นะครับเอาไว้เป็นรายได้เสริมได้เนี่ยนะครับ จะต้องใช้ทุนสักเท่าไหร่ไปเริ่มกันที่การขุดบ่อเลย บ่อปูนเนี่ยไม่ work บ่อปูนไม่ work แต่ถ้ามีอยู่แล้วโอเคอย่าไปทุบทิ้งนะใช้ต่อเลยบางคนอาจจะเคยเลี้ยง ปลาสวยงามมาแล้วมันมีบ่อปูนอยู่บางคนอาจจะเลี้ยงเคยเลี้ยงตะภาพเคยเลี้ยงกบเคยเลี้ยงอะไรแล้วมันมีบ่อปูนอยู่ก็เลี้ยงต่อไปได้เลยนะครับแต่ถ้าว่าเริ่มนับหนึ่งเลยไม่มีอะไรแล้วผมแนะนำให้ขุดบ่อดินนะครับขุดบ่อดินใช้รถแมคโครเล็กหรือรถไถก็ได้นะครับอาจจะใช้เงิน พื้นที่สัก1งานนะครับพื้นที่สัก1งานใช้เงินประมาณคือ1ไร่อ่ะ1ไร่มันใช้เงินประมาณ 5,000 กว่าบาท1งานก็จะเหลือประมาณสัก1,000 กว่าบาทค่ารถไถ2ชั่วโมงอะ2ชั่วโมงชั่วโมงละ800 2ชั่วโมงก็ 1,600 อ่ะทำบ่อขึ้นมานะครับเอารถไถไถคันให้มันสูงนะครับไม่ต้องขุดจะได้ไม่เสียที่นะเอารถไถไถคันเหมือนคันนาแหละแต่สูงขึ้นนะครับ ใช้ค่ารถไถประมาณสัก 1,500 1,600 เนาะ แล้วก็เอาปูนขาวรองบ่อปูนขาวผมจำราคาว่าถุงละ20นะครับงานหนึ่งก็ใช้ประมาณสัก4ถุง101นะครับใช้101นะครับแล้วก็ ใส่น้ำ ไม่มีอะไรเนาะเดี๋ยวก่อนสแลนที่นอนของมันใต้บ่อนะครับสแลนที่ของมันที่นอนของมันใต้บ่อเนี่ย ม้วนหนึ่งประมาณ 2,000 นะครับถ้า1งานก็ใช้ประมาณสัก ครึ่งม้วนนะครับครึ่งม้วนก็1,000 บาทนะครับเป็นเท่าไหร่แล้ว 1,500 จดไปด้วยนะจดไปด้วยนะครับ 1,500 แล้วก็ อันนั้น101อันนั้นอีก 1,100 2,500 2,600 แล้วนะทีนี้ก็ใส่น้ำ ใส่กุ้ง บ่อหนึ่งงานเนี่ยใส่ลูกกุ้งเอาแบบหลวมๆนะครับไม่ต้องแน่นมากนะครับใส่ลูกกุ้งสัก 2,000 ตัวนะครับผมตีไว้ที่3บาทเอากลางๆก่อนนะราคาลูกกุ้งตอนนี้อย่างที่บอกว่าอยู่ที่2ถึง5บาทนะครับตีไป กลางๆตัวละ3บาท 2,000 ตัวนะครับก็เป็นเงิน 6,000 รวมกับต้นทุนแรกเท่าไหร่ จดไว้นะผมลืมแล้วเนี่ย <laughs> คุณจดเองคุณรวบรวมเองนะ ลูกกุ้งสัก 2,000 ตัวนะครับแล้วก็ค่าอาหารกุ้งนี่ประหยัดครับอาหารกุ้งกินประมาณสัก ไม่เกิน 3,000 นะครับไม่เกินตลอดอายุเลยนะประมาณ 4-5 เดือนที่คุณเลี้ยงเนี่ยไม่เกิน 3,000 นะครับ ซื้อปลีกกับซื้อส่งราคามันต่างกันนะอันนี้เราพูดถึงราคาส่งเลยนะ อาหารกุ้งประมาณสัก 3,000 ไอ้อย่างอื่นก็ไม่มีอะไรนะฮะแร่ธาตุอะไรเสริมพวกนี้ก็ไม่แพงแร่ธาตุก็ตกถุงละประมาณ200ได้มั้งจำราคาไม่ได้เพราะผมไม่ค่อยได้ใส่นะ ผมไม่ค่อยได้ใส่ <laughs> ผมไม่ค่อยได้ใส่อะไรที่มันนอกคือจริงๆผมเลี้ยงกุ้งอ่ะมีน้ำมีบ่อใส่น้ำใส่กุ้งให้อาหารแค่นั้นเองนะฮะอาจจะมีปรับสภาพบ้างบางครั้งที่น้ำมันเสียอาจจะ โรยปูนขาวในตอนที่น้ำเสียหรือ ทำให้ค่ากรดในน้ำมันลดลงหรือ จุลินทรีย์น้ำแดงอ่ะจุลินทรีย์ที่เราทำเองจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงอ่ะใส่ไปบ้างอันนี้ก็ไม่มีต้นทุนใช่ไหมแค่นั้นเองฮะนี่คือต้นทุนนะครับคุณรวมตัวเลขยัง ผมไม่มีปากกาอยู่ใกล้มือเดี๋ยวผมหาก่อน มีปากกาไหม เดี๋ยวดูก่อนไม่มีนะผมไม่มีปากกาอยู่ใกล้มือใส่นี่ดีกว่าใส่เครื่องคิดเลขแป๊บหนึ่งอ่ะ เดี๋ยวผมลองใส่เครื่องคิดเลขก่อนนะ สักครู่ เมื่อกี้เราว่าอะไรกันไปบ่อเราทำบ่อประมาณ 1,600 อ่ะไม่น่าเกินนี้ละฮะบวก ปูนขาวโรยก้นบ่อนะครับ100นะ อันนี้บ่อเล็กนะบ่อ ลบยังไงวะ <laughs> เดี๋ยว100บ่อเล็กนะบ่อหนึ่งงานพอนะทดลองเลี้ยงแค่นี้ก่อนอย่าไปถ้าใครยังไม่เคยเลี้ยงอย่าไปทำใหญ่นะครับเดี๋ยวมันมีความเสี่ยงแล้ว เดี๋ยวเจ๊งเยอะเอาง่ายๆนะฮะเริ่มไปแล้วค่อยขยายได้นะครับไม่ต้องรีบร้อน แล้วก็ใส่กุ้ง 2,000 ตัวตีไป 6,000 นะ 6,000 บาทอันนี้ตีกลางๆนะครับอาจจะถูกกว่านี้หรือแพงกว่านี้ไม่แน่ใจอยู่ที่แหล่งซื้อกุ้งของคุณนะ ครับ แล้วก็ใส่กุ้งแล้ว ใส่อะไรกัน ไม่เอาสแลนให้มันนอน 1,000 บาทนะครับสแลนให้มันนอนเนี่ย1คือให้มันนอน เป็นที่หลบซ่อน2คือ ป้องกันแสงแดดด้วยนะครับบางทีบ่อตื้นเนี่ยทำให้น้ำร้อนแล้วก็กุ้งน็อกตายได้นะครับ บ่อตื้นก็ใส่สแลน 1,000 บาทแล้วก็ใส่อะไรกัน ใส่กุ้งลงไปใส่สแลนลงไปอาหาร 3,000 บาทอ่ะ จบยัง เอาสมมุติว่าถ้าน้ำเสียดีกว่าเลี้ยงไปสัก 3-4 เดือนแล้วน้ำเสียต้องโรยปูนขาวอีก1รอบก็ใส่ไปอีก100อ่ะ เท่ากับ 11,800 ครับ บ่อแรกในชีวิตอันนี้คือเราคุยให้ฟังในกรณีบ่อแรกในชีวิตนะครับสัก 11,800 บาท บ่อแรกจะแพงมากเพราะทุกอย่างทำใหม่หมดซื้อกุ้งเต็มๆขุดบ่อเต็มๆทุกอย่างอาหารกุ้งเต็มๆบ่อแรกจะแพงมากแต่บ่อ2บ่อ3ก็ไม่ต้องขุดบ่อแล้วไงเห็นไหมบ่อแรก 11,800 คุณจดตัวเลขไว้นะ 11,800 สำหรับบ่อแรกขนาด1งานนะครับ ขาดเกินกันก็ไม่เกินนี้เท่าไหร่หรอกฮะทีนี้เรามาดูบ่อ2ถ้าสมมติบ่อแรกคุณเลี้ยงแล้วประสบความสำเร็จได้กุ้งมากินได้กุ้งมาขายบ่อ2จะเกิดอะไรขึ้น คุณไม่ต้องซื้อลูกกุ้งแล้วนะ คุณไม่ต้องขุดบ่อแล้วนะ เพราะ ไอ้กุ้งรอบแรกเนี่ยที่คุณเลี้ยงมันโตขึ้นมามันก็เป็นพ่อแม่พันธุ์คุณก็ทำให้มันออกลูกได้เองคุณไม่ต้องซื้อลูกกุ้งแล้วประหยัดไปแล้ว 6,000 นะ ไม่ต้องขุดบ่อแล้วคุณประหยัดไปอีก 1,600 คุณจะใช้อะไรบ่อนี้ บ่อนี้บ่อ2แล้วนะรอบ2แล้วนะไม่ต้องขุดบ่อไม่ต้องซื้อกุ้งซื้อปูนขาวมา100โรยบ่อสแลนไม่ต้องซื้อสแลนอันเก่ายังใช้ได้โอ้โหประหยัดซื้อปูนขาวมาโรยบ่อปุ๊บสแลนอันเดิมทับปุ๊บนะซักก่อนนะซักให้สะอาดขี้โคลนเชื้อโรคเอามาตากแดดให้เรียบร้อยแล้วก็เอาสแลนอันเดิมปูปุ๊บใส่น้ำใส่กุ้งลูกกุ้งมีเองแล้วเพราะคุณไอ้กุ้งรอบแรกมันโตเป็นพ่อแม่ออกลูกได้เองกุ้งมีเองใส่กุ้งลงไปปุ๊บอาหารรอบแรกเหลือหรือไม่เหลือไม่รู้ผมตีว่าไม่เหลือตีว่าสมมุติว่ามันไม่เหลือแต่ถ้ามันเหลือมันก็ประหยัดอีก นะบางคนให้น้อยให้มากไม่เท่ากันหรือบางคนให้อย่างอื่นเสริมเพราะมันกินอย่างอื่นเสริมได้อีกมันกินปลาสดคุณไปตกปลามาคุณไปเหวี่ยงแหได้ปลามาเนื้อเอาไปกินหัวเอามาโยนให้กุ้งกินมันก็ประหยัดไปอีก อาหารผมตีว่าซื้อใหม่เท่าเดิมนะครับ บวก 3,000 นะ ให้อาหารสมมุติน้ำเสียซื้อปูนขาวมาโรยอีกรอบหนึ่ง ปรับค่าความเป็นด่าง จบ เท่ากับรอบ2คุณลงทุน 3,200 บาทในการเลี้ยงกุ้งรอบ2ต่างจากรอบแรกนะรอบแรกคุณจำตัวเลขได้ไหม 11,800 นะรอบ2 3,200 คุณก็ได้ขายกุ้งประมาณเท่าเดิมนะครับคุณเลี้ยง 2,000 ตัวถ้ามันเป็นกุ้งเนื้อแล้วเนี่ยมันก็จะได้ประมาณสักเอาเลี้ยงดีๆนะเลี้ยงดีๆสัก โอ้ยจะเป็น100 โลเอานะอันนี้เลี้ยงดีๆนะแต่ถ้าเลี้ยงไม่ดีก็อาจจะสัก 40-50 โลนะครับตอนนี้ก็อยู่ที่ว่าคุณจะขายโลเท่าไหร่นะ เก็ตไหมประมาณนี้นะครับประมาณนี้ถ้าใครมีคำถามเรื่องการเลี้ยงกุ้งหรือใครมี ข้อแนะนำอื่นๆที่ดีๆนำเสนอก็คอมเมนต์เข้ามาในช่อง YouTube ได้เลยนะครับขอทุกท่านประสบความสำเร็จกับการเลี้ยงกุ้งก้ามแดงครับ สวัสดีครับ